สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการจดหมายประชาชน รายการที่ใส่ใจทุกเรื่องราวทุกปัญหาของพี่น้องประชาชนชาวไทย เพื่อสังคมที่เต็มไปด้วยโอกาสอย่างเท่าเทียม พบกันทุกวันเสาร์เวลา 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่งดำเนินรายการนะคะ ท่านสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 11 ค่ะ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ช่อง 11 กรมประชาสัมพันธ์หรือว่า NBT พร้อมกันนี้เรายังกระจายเสียงไปยังวิทยุ กระจายเสียงแห่งประเทศไทย 2 ระบบด้วยกันนะคะ FM 92.5 MHz และ AM 891 kHz ค่ะ วันนี้พูดถึงเรื่องของ เกษตรกรโดยเฉพาะเลยนะคะสำหรับรายการของเราได้รับเกียรติจากวิทยากร 2 ท่านมาช่วยกันตอบคำถาม แล้วก็ชี้แจงเรื่องที่เป็นประเด็นต่างๆ ที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนนะคะ ขอแนะนำท่านแรกค่ะ ท่านผอ.อิทธิพงศ์คุณากรบดินทร์ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตร กรมการค้าภายในค่ะ สวัสดีค่ะผอ.
ดีครับ
คะและอีกท่านหนึ่งนะคะผอ.วัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมผู้อำนวยการกลุ่มงานพืชไร่ กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ค่ะ สวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีครับ
วัฒนศักดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะ ที่มาช่วยกันชี้แจงพี่น้องประชาชนในวันนี้
ครับ
เพราะว่าหลายเรื่องเลยเกี่ยวกับสินค้าเกษตร บ้านเราเกษตรกร
ครับ
เป็นประชากรส่วนใหญ่ซะด้วยนะคะ ดังนั้นก็มีประเด็นเยอะทีเดียวค่ะ ขอเริ่มกันที่ วิดีทัศน์ชุดนี้ทีมงานของเราได้รับเรื่องร้องเรียนมา แล้วก็ลงไปตรวจสอบในพื้นที่ที่บ้านหนองน้ำใสอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วค่ะ เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังที่นั่น บอกว่ามีปัญหาไม่สามารถเข้าโครงการรับจำนำมันสำปะหลังได้ เพราะว่าส่วนใหญ่นั้นไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง ระเบียบข้อปฏิบัติเกิดปัญหาได้อย่างไรนะคะ ลงไปดูในพื้นที่กันค่ะ
ที่อำเภอวัฒนาครจังหวัดสระแก้ว เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังที่นี่เดือดร้อนหนัก เพราะไม่สามารถเข้าโครงการรับจำนำมันสำปะหลังของรัฐบาลได้ เนื่องจากไม่มีเอกสิทธิ์ที่ดิน
ทำไร่มันเป็นที่ของตัวเองคือไม่มีเลย ทีนี้เช่าเขาอย่างเดียวคือประมาณ 80 ไร่ค่ะ คือเราไม่มีเอกสารสิทธิ์เป็นของตัวเองไปเช่าเขาใช่ไหมคะ แล้วเราก็เข้าโครงการไม่ได้ เพราะว่าที่บางทีก็เป็นที่สปก.มั่งบท5มั่ง ปัญหาคือบางทีเราเช่าที่คนไกลใช่ไหมคะ คนกรุงเทพอย่างเงี้ย บางทีเขาก็ส่งเอกสารมาคือมาข้างหน้าอย่างเดียว แล้วก็บัตรประชาชนเขาก็ไม่ให้มา เขาก็บอกว่าเนี่ยให้ไปได้แค่นี้ ถ้าคุณจะเอาไปทำได้คือได้ ไม่ได้ก็แล้วไป
เอกสารสิทธิ์ไม่มีแล้วก็ไปเช่า สัญญาเช่าก็รับจำนำไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ถ่ายหน้าหลังมาเจ้าของเขาก็อยู่ไกลถ้าเอกสารที่เช่านั่นเขาให้ใบ สัญญาเช่าแล้วก็เอกสารสิทธิ์โฉนดอย่างนี้ถ้าเช่าของคนอื่นก็ต้องเอาเอกสารแบบหน้าหลัง เอกสารโฉนดอย่างนี้ต้องหน้าหลังแล้วก็เอาสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนของเขามาด้วยแต่เขาก็ไม่สะดวกที่จะโอนมาให้เพราะว่าแบบถ้าเช่าที่แล้ว ที่เช่าเนี่ยคนเขาอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยเจ้าของที่เขาบอกว่าจะเอาไปทำอะไรบอกรับจำนำมัน ไม่ถ่ายไปให้แล้วนะอะไรเนี่ยเขาก็จะปฏิเสธไปอย่างนี้แต่เขาก็บอกถ้าทำยังไงก็ทำไปแต่จะให้แบบเซ็น มาอย่างนั้นป้าอันพี่ไม่ทำให้เขาว่างี้ ก็แล้วไป
นอกจากปัญหาเรื่องเอกสิทธิ์ที่ดินแล้ว ชาวบ้านยังเดือดร้อนในเรื่องมาตรฐานการวัดเปอร์เซ็นต์แป้งของโรงแป้งมันสำปะหลังอีกด้วย
ก็อยากให้เข้ามาดูบางทีเขาก็วัดไม่ตรงอย่างป้าว่า คือบางทีไม่ถึง5กิโลเขาก็ปัดใช่ไหมคะ พนักงานบางทีเขาก็รีบอะไรอย่างเงี้ย คือเราอยากให้เขาใส่ใจหน่อยว่าเราอะลำบากแค่ไหนกว่าเราจะได้หัวมันมาขายให้เขา ใช่ไหมคะ ไหนจะปุ๋ยไหนจะคนงานไหนจะค่ายาค่าแรง ทีนี้เขาบางทีเขาก็บอกว่าอ้าวรีบ รถเข้ามาทีละ10คัน20คันอย่างเงี้ยเขาก็รีบทำ บางทีไม่ถึง5กิโล คือเปอร์เซ็นต์เราก็ไม่ดีขึ้น คือป้าอยากให้ทางรัฐบาลส่ง ทีมงานเข้ามาดูหน่อยว่าเขาวัดกันยังไงชาวไร่เดือดร้อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
เกษตรกร จึงทำจดหมายร้องทุกข์ถึงนายกรัฐมนตรี เมื่อคราวคณะรัฐมนตรีสัญจรจังหวัดฉะเชิงเทราที่ผ่านมา เพื่อขอความช่วยเหลือในเรื่องเอกสารการเข้าร่วมโครงการรับจำนำมันสำปะหลัง และมาตรฐานการวัดเปอร์เซ็นต์แป้ง
โครงการรับจำนำมันสำปะหลังก็มีข้อดีมากเลยค่ะ คือแต่ก่อนพวกเราขาย 30% เราถึงจะได้ 2.50 บาท แต่พอมีโครงการรับจำนำเราจะได้ลดลงมาขายแค่ 25% เราก็ได้ 2.70 บาท ใช่ไหมคะ ทีนี้บางทีพวกเราที่ได้สิทธิ์ก็น้อย อยากได้ให้ได้สิทธิ์เท่าเทียมกัน คือ เราไม่มีเอกสารสิทธิ์ทุกๆคนที่เป็นเกษตรตัวจริงใช่ไหมคะทีนี้อยากให้รัฐบาลมาดูแลพวกเราว่า พวกเราทำยังไงถึงจะได้สิทธิ์เท่าเทียมกันกับคนที่เขามีเอกสารสิทธิ์ตรงนี้ เพราะรัฐบาลประชากร ราษฎรจนๆน่ะยังมีอีกเยอะ นะคะให้ช่วยมาดูแลให้หน่อย ยอมรับว่าโครงการนี้ดีที่สุดแล้วค่ะ
จริงๆแล้วปัญหาของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังมีหลากหลายกรณีนะคะ แต่ว่าที่วัฒนานครที่เราพาไปชมเมื่อสักครู่นี้สรุปได้ว่ามีทั้งเรื่องของไม่สามารถเข้าโครงการจำนำมันสำปะหลังได้ เพราะไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ดินทำกินเป็นของตนเอง อีกกรณีหนึ่งก็คืออยากจะให้รัฐตรวจสอบมาตรฐานการวัดเปอร์เซ็นต์แป้งของโรงแป้งว่าได้มาตรฐานแล้วก็ราคาตรงตามที่กำหนดหรือไม่ คงต้องขอคำตอบจากผอ.วัฒนศักดิ์นะคะว่าเรื่องนี้เป็นยังไงคะ
ครับ เบื้องต้นนะครับเรากำหนดว่าเกษตรกรนั้นจะต้องมีหนังสือยินยอมนะฮะให้ในการใช้กรรมสิทธิ์ที่ดินเพื่อไปขึ้นทะเบียนว่าฉันทำงานทำนาทำมันสำปะหลังตรงนี้นะ ทำข้าวโพดตรงนี้นะเพื่อไปขึ้นทะเบียนนะฮะแต่ในกรณีที่เกษตรกรไม่สามารถที่จะหาใบรับรองตรงนี้ได้เนื่องจากอาจจะเจ้าของที่ดินอาจจะไม่เซ็นให้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ เกษตรกรนั้นสามารถรับรองตัวเองนะครับแล้วก็ไปให้ เกษตรกรที่อยู่
ผู้นำชุมชนได้ไหมคะ
ผู้นำชุมชนนะครับแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้าน
อืม
รับรองนะครับ
ค่ะ
แล้วนำใบเอกสารรับรองนั้นไปขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรได้เลยนะครับ
ก็สามารถเข้าโครงการรับจำนำได้
ถูกต้องครับได้ครับ
อ๋อค่ะ อีกเรื่องหนึ่งล่ะคะผอ.ที่จะให้ตรวจสอบมาตรฐานการวัดเปอร์เซ็นต์แป้งโรงแป้งเพื่อจะได้เช็คว่ามาตรฐานถูกต้องไหมโดนกดราคาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับผม อืม เรียนอย่างนี้นะครับว่าแต่ก่อนเนี่ยต้องเล่าให้ฟังก่อนแต่ก่อนเนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะของการวัดเนี่ยมันจะเป็นการแทนที่น้ำนะฮะปัจจุบันก็ใช้แทนที่น้ำเหมือนกันแต่เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นลักษณะของคาน นะครับแล้วก็จะมีการปรับ นะครับตอนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันก็มีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโดยใช้ระบบดิจิทัลเข้ามานะครับสามารถวัดเลยสุ่มสดเสร็จลงไปแทนที่น้ำปุ๊บวัดเป็นเปอร์เซ็นต์เชื้อแป้งมาได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางกรมการค้าภายในเนี่ยกำกับดูแลอยู่
ค่ะ
มีสำนักชั่งตวงวัดนะครับที่กำกับดูแลในเรื่องของความเที่ยงตรงมีการออกใบรับรองมีการสุ่มตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง นะฮะแล้วเราเกิดเราพบว่ารายใดเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเนี่ยนะฮะเราก็จะมีการผูกบัตรนะครับมีโทษปรับด้วย
อ๋อค่ะ
นะครับ
มาตรฐานการวัดค่าเปอร์เซ็นต์แป้งตรงนี้ไม่ว่าจะวัดที่ไหนถ้าใช้เกณฑ์ของทางกรมก็จะต้องเที่ยงตรงเหมือนกันทั่วทั้งประเทศถูกไหมคะ
ครับ ครับ เป็นกฎหมายบังคับครับ
อืม
จะต้องใช้ต้องเป็นมาตรฐานเนี่ยนะครับถ้าเกิดผิดจากมาตรฐานนี้ก็คือผิดก็ต้องมีโทษปรับนะครับ
ค่ะ
ทางกรมการค้าภายในเองนะฮะก็มี ทั้งการค้าภายในจังหวัดที่อยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีสำนักงานชั่งตวงวัดนะครับสาขาแล้วก็เขตนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่สายตรวจจากส่วนกลางนะครับซึ่งเกษตรกรสามารถที่จะโทรมาขอความช่วยเหลือนะครับหรือร้องเรียนได้เลยนะครับที่สายด่วน
ค่ะ
1569 ครับเป็นสายด่วนของกรมการค้าภายในนะครับทั้งเรื่องมันทั้งเรื่องข้าวปาล์มน้ำมันหมูเห็ดเป็ดไก่ได้หมด
1569 ค่ะ ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างนะครับ
สินค้าราคาแพง
ฮะ
ค่ะ
น้ำหนักไม่ตรงอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
ฮะ
ฮะเราตรวจหมดทุกเรื่องรับร้องเรียนทุกเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องราคา
ฮะ
1569
ครับครับ
สินค้า
ค่ะได้ความชัดเจนกรณีเดียวเรื่องมันสำปะหลังแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางผอ.วัฒนศักดิ์เองก็ยังมีประเด็นเรื่องของมันสำปะหลังที่จะมาชี้แจงพี่น้องอีกหลายประเด็นด้วยกันนะคะรวมถึงทางสำนักส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตรนะคะผอ.อิทธิพงศ์ก็จะมาตอบคำถามอีกหลายเรื่องเลยซึ่งใกล้ตัวเรามากๆแล้วก็ใกล้ตัวพี่น้องเกษตรกรมากๆแต่ขอพักกันครู่เดียวค่ะ
การทุจริตและประพฤติมิชอบทั้งในหน้าที่หรือนอกหน้าที่คือการประพฤติชั่วต่อตนเองและผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อนส่งผลให้ประเทศไทย
เกิดความขัดแย้ง
หายนะ
เสื่อมโทรม
ตกต่ำเป็นหนี้
ล่มจมวุ่นวาย
ไม่เจริญ
พัฒนาช้าลง ย่ำแย่ ล้าหลัง
ทุจริตคอร์รัปชันต้นทุนก่อกินการพัฒนาประเทศสร้างความโปร่งใสประเทศไทยไร้คอร์รัปชัน
กลับมาช่วงที่2ของรายการจดหมายประชาชนค่ะเรื่องของมันสำปะหลังจริงๆก็ยังไม่จบนะคะมีอีกหลายประเด็นทีเดียวแต่ว่ามีเรื่องสินค้าเกษตรอื่นๆที่ร้องเข้ามาแล้วก็ขอคำชี้แจงด้วยนะคะดังนั้นขออนุญาตเรียนถามผอ.อิทธิพงศ์ค่ะผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตรนะคะฉบับนี้มาจากสมาคมปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มประเทศไทยคืออยากให้ทางรัฐบาลเร่งแก้ปัญหาราคาผลปาล์มตกต่ำก็มีการเปรียบเทียบให้ข้อมูลมาอย่างชัดเจนนะคะเรื่องราคาน้ำมันปาล์มแนวโน้มลดลงต่อเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจโลกปัจจุบันอยู่ที่กิโลกรัมละ 20-21 บาท แล้วก็มีเรื่องของถังเก็บน้ำมันปาล์มดิบมีการเร่งรัดว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์รับเรื่องจะไปหารือกฟผ.กระทรวงพลังงานในเรื่องที่จะให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนำน้ำมันปาล์มดิบผสมกับน้ำมันเตาผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วก็อีกหลายๆเรื่องนะคะซึ่งทางผอ.เห็นข้อมูลหมดละอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเกษตรกรปาล์มยังไงบ้างคะ
ครับก็ก่อนอื่นนะครับก็ขอเรียนว่า ประเด็นคำถามทั้งหมดนะฮะได้มีการดำเนินการไปแล้วนะครับในหลายๆเรื่องนะครับตั้งแต่เรื่องของราคาน้ำมันปาล์มนะครับที่ตกต่ำซึ่งทางสมาคมก็เรียนแล้วว่าที่
ค่ะ
21 22 บาทตรงนั้นนะก็ขอเรียนตรงๆว่าเราดูสถานการณ์ร่วมกันมาทั้งสมาคมด้วยนะครับทั้งสมาคม
21 22
น้ำมันบริโภคนะน้ำมันและผู้ผลิตน้ำมันปาล์มด้วยนะครับผู้ผลิตผลปาล์มด้วยตรงนี้ขอเรียนว่าสถานการณ์เนี่ยมันเราก็เห็นภาพชัดนะครับว่าราคาผลปาล์มเนี่ยแนวโน้มมันเริ่มมาตั้งแต่เดือนประมาณเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาตรงนั้นเราดูแล้วผลผลิตเนี่ยเราก็พยากรณ์กันอยู่นะพยากรณ์อย่างต่อเนื่องนะครับ สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันไม่ได้ การเพิ่มหรือลดของปริมาณผลปาล์ม
ค่ะ
มันผูกพันอยู่กับประเทศใหญ่ๆอยู่สองประเทศนะครับคือมาเลเซียกับอินโดนีเซียซึ่งใกล้ๆบ้านเราเลยนะตรงนี้แหละครับสองประเทศนี้เพิ่มสูงขึ้นแล้วผลปาล์มของเราช่วงปลายปีเนี่ยเนื่องจากว่า global warming อะไรตรงนั้นนะสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วผลปาล์มมันมาออกช่วงปลายปีค่อนข้างชุกนะตรงนี้ออกแล้วราคาพอสถานการณ์ตลาดโลกยุโรปมีปัญหา
ค่ะ
ไอ้น้ำมันปาล์มตรงนี้ไปอินโดกับมาเลเซียเองก็ดั้มราคากันเหมือนกัน
อ๋อ
ของก็เลยกระทบกับเราซึ่งเป็นผู้ผลิตรายย่อยนะผลิตประมาณ 4 หรือ 5% ของทั้งหมดเท่านั้นเองแต่2 ประเทศนั้นผลิตประมาณ
ค่ะ
60-70% ของทั้งโลกไปแล้ว
ค่ะ
และตรงนี้ต่างหากที่ว่าเป็นประเด็นที่กดดันในประเทศของเรา
ค่ะ
สิ่งที่ข้อเสนอของสมาคมเสนอเข้ามาว่าจะดำเนินการแก้ไขอย่างไรนะครับแล้วก็เรียนว่าในเรื่องนี้เนี่ยเราได้เร่งรัดในคณะกรรมการนโยบายปาล์มนะก็โดยมีที่ท่านรองนายกกิติรัตน์เป็นประธานตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้มีมติออกมาแล้วว่าให้เราแทรกแซงนะครับ
อืม
แทรกแซงรับซื้อน้ำมันปาล์มดิบจากโรงงานเพราะสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องห่วงว่าราคาจะตกต่อไปอีกหรือไม่นั้นตรงนี้นะครับเราเข้าไปแล้วนะครับและแนวโน้มก็คือขณะนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ปาล์มออกน้อยลงนะครับราคาก็เริ่มขยับตัวสูงขึ้นนะครับ
อืม อ๋อ
ขณะนี้ใกล้ๆเข้ามาที่เราแทรกแซงที่4 บาทแล้วนะครับตอนนี้ก็ขอเรียนว่าไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะครับว่าเราทำแน่นอนครับเดินต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ
มติออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับและโรงงานทั้งหมดเนี่ยก็ดำเนินการต่อสัญญานะครับ
ค่ะ ส่วนเรื่องที่อยากจะให้ทางกรมประมงกระทรวงพลังงานนำน้ำมันปาล์มดิบไปผสมน้ำมันดีเซลใช้ในเรือประมงมากขึ้นอะไรต่างๆแบบนี้ล่ะคะ
เรื่อง
เรื่องกฟผ.เรื่องอะไรอย่างเงี้ยคะ
ครับ เรื่องประมงนะครับแล้วก็เรื่องประมงนี้ได้คุยกันแล้วกรมประมงก็ไปดำเนินการทดลองแล้วนะครับขณะนี้อยู่ขั้นตอนว่าจะใช้สามารถเอาน้ำมันปาล์มไปใช้มากขึ้นได้ไหมในดีเซลของประมงนะครับ
ประสานยังไง อ๋อค่ะ แต่ยังไม่สรุป
ครับยังเดี๋ยวคงต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะครับผลสรุปว่าอย่างไรแล้วเราคงจะเดินต่อไปเรื่องพลังงานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และในส่วนของ
กระแสไฟฟ้าล่ะคะ
กระแสไฟฟ้านะครับขณะนี้นี่มีส่วนตอบรับที่ดีกลับมาคือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้ตอบมาแล้วว่าจะรับไป ทำนะครับเดือนหนึ่งประมาณ 1,500 ตันไปเรื่อยๆนะครับขณะนี้ถ้าตรงนี้เดินได้อนาคตเป็นไปได้ครับค่อนข้างชัดนะครับถ้าหากว่าการไฟฟ้าขณะนี้เริ่มไปแล้วนะครับก็จะมาทำสัญญากับเราอยู่นะครับในการซื้อน้ำมันดิบตรงนี้ครับผม
อ๋อ ค่ะ ค่ะแม้ขอบคุณท่านผอ.นะคะก็สามารถที่จะชี้แจงได้ในประเด็นที่มีหนังสือมาจากสมาคมปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มประเทศไทยแต่อย่างไรก็ตามหลายๆเรื่องดำเนินการอยู่ยังไม่จบถ้าเกิดมีความคืบหน้าอะไรก็คงจะมาเล่าสู่กันฟังผ่านทางรายการได้อีก
ครับ
ในโอกาสต่อไปนะคะขอไปเรื่องไข่นี่ก็เป็น
ได้ครับได้ครับ
Hot issue ตลอด
สินค้าเกษตรร้อนๆใช่ไหมคะทุกยุคทุกสมัยมาเลยนะคะตอนนี้ประธานกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่แม่แฝกกับพวกได้ยื่นหนังสือร้องเรียนต่อนายกรัฐมนตรีผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ขอความช่วยเหลือแก้ไขปัญหาราคาไข่ไก่ตกต่ำด้วยค่ะตอนนี้เดือดร้อนขาดทุนกันมาก
ก็ขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าในเรื่องของไข่ไก่เองนะครับขอเรียนว่าวัฏจักรมันค่อนข้างจะผันผวนเร็วนะครับประเด็นก็คือว่าเรามองย้อนกลับไปนิดนึงในปี 2553 นะครับตอนนั้นก่อนที่จะมีมติคณะรัฐมนตรีออกมาเรื่องการนำเข้าพ่อแม่พันธุ์
ค่ะ
ไก่ไข่นะฮะตอนนั้นเนี่ยผลผลิตบ้านเรานะครับไข่ไก่ก็อยู่ที่ประมาณ 27 ล้านฟองนะครับ 27 ล้านฟอง
ค่ะ
28 ล้านฟองนี่พอดีกับการใช้ภายในประเทศคือมันเกิดความสมดุลภายในประเทศนะราคาก็จะไม่แกว่งนะครับ
ค่ะ
แต่หลังจากเดือนกรกฎาคมสิงหาเป็นต้นมามติครม. 2553 นะมติครม.ก็ออกมาว่าให้มีการนำเข้าเสรีนะในพ่อแม่พันธุ์กรมปศุสัตว์ก็เลยไปเดินการตามขั้นตอนกฎหมาย
ค่ะ
กลายเป็นว่านำเข้ามาเยอะมากนะครับนำเข้ามาเยอะและไก่
ทีนี้ล้นอีก
แม่ไก่ตอนนั้นนะครับจะมีผลกระทบณวันนี้
ค่ะ อ๋อ
ไข่ไก่จากวันนั้นที่เรามีผลผิดประมาณ 27 ล้านฟองนะซึ่งพอดีกับประมาณการใช้เนี่ยขณะนี้มันไปถึง
ค่ะ
35-36 ล้านฟอง
อ๋อค่ะ
แล้วบริโภคเราจริงๆนะขณะนี้ผมว่าเต็มที่ก็ประมาณ 30-31 ล้านฟองในบ้านเราที่จะบริโภคต่อวันนะครับ
ค่ะ
ผมกำลังมองว่าณวันนี้สิ่งที่มันจะเกิดในอีกประมาณสักเดือน2เดือนข้างหน้าเราพยากรณ์ร่วมกับกรมปศุสัตว์นี่นะ
ค่ะ
ดูกันว่าถ้าสภาพอากาศ อะไรทุกอย่างมันเริ่มเข้าที่ที่ผ่านมาอากาศร้อนนะในช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมาอากาศค่อนข้างร้อนมาก ไก่ที่เป็นไก่สาว ที่เข้ากรงที่เราบอกว่ามันเริ่มเปิดให้นำเข้าเสรีเนี่ยไปถึงมันมาถึงช่วงนี้มันลองเป็นไก่สาวซึ่งไก่สาวเองเนี่ยยังไข่ฟองใหญ่ยังไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นักจะเป็นฟองเล็กนะครับ
อา ค่ะ
ตรงนี้แหละครับจะเป็นต้นทุนที่สูงขึ้นของเกษตรกรแล้วพอฟองใหญ่ไม่มีทำให้ฟองใหญ่ราคาปรับสูงขึ้นนะตรงนี้ครับเรียนว่าเราได้เตรียมการอะไรหรือไม่ขอเรียนตรงๆว่าในคณะในเรื่องของไข่ไก่มีคณะกรรมการ
ค่ะ
ไข่แห่งชาตินะครับก็คือเอกบอร์ดนะที่เราเรียกกันเอกบอร์ดตรงที่อยู่ที่กรมที่อยู่ที่ทางกระทรวงเกษตรเป็นผู้รับผิดชอบแล้วมีกระทรวงพาณิชย์เราอยู่ในฐานะกรรมการด้วยตรงนั้นก็ได้มีการพูดถึงว่าเราจะ
เอกบอร์ดค่ะ ค่ะ
กำลังต้องมาบริหารจัดการไข่และแม่ไก่ที่เพิ่มเข้ามาตรงนี้อย่างไรนะฮะ
ค่ะ
ว่าเพื่อให้ไข่มันอยู่ในภาวะสมดุลหรือไข่ส่วนที่เกินจะเอาไปสู่ตลาดอย่างไรนะครับส่วนหนึ่งเราก็มีเรื่องของการผลักดันส่งออกเหมือนกันนะครับเราก็ได้มีคชก.เข้ามาช่วยในบางส่วนเหมือนกันว่าผลักดันส่งออกหรือปลดแม่ไก่ที่มันอายุที่ใกล้ๆจะปลดแล้วก็ให้ปลดก่อนเวลานะฮะก็อย่างนั้นเราตรงนั้นเราก็ดำเนินการอยู่เหมือนกันนะครับโดยร่วมกับกระทรวงเกษตรตรงนี้แหละครับ
อืม ค่ะ
จะต้องกลับมามองเพื่อให้มันเกิดสมดุลของระหว่างปริมาณไข่ไก่ที่ออกนะครับ
ค่ะ
กับปริมาณที่เราจะบริโภคในบ้านเราเพื่อไม่ให้ประชาชนผู้บริโภคเดือดร้อนด้วยผู้เลี้ยงไก่ก็ไม่เดือดร้อนนะครับอันนี้จะให้เกิดสมดุลทั้งสองฝ่ายนะครับผมครับ
ให้อยู่ได้ทั้งสองฝ่าย ค่ะ ค่ะก็ชัดเจนระดับหนึ่งนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมายังมีเรื่องของ ที่พี่น้องเกษตรกรอยากจะฟังอีกนะคะมันสำปะหลังก็ยังไม่จบแล้วก็มีเรื่องลำไยด้วยสักครู่ค่ะ
หวังที่เห็นรอยยิ้มของชาวปากใต้ หวังได้เห็นทุกคนสบายกว่านี้ ไม่ต้องนอนผวา ตื่นมาพบสิ่งดีๆ ให้ขวานของเราตอนนี้งดงามเหมือนเก่า
เข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา ปรัชญาแห่งสันติ สมานฉันท์และความเจริญที่ยั่งยืน
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการจดหมายประชาชนค่ะกลับมาที่ผอ.วัฒนศักดิ์นะคะเรื่องของการรับซื้อมันสำปะหลัง
ครับ
ที่ผ่านมา มีเรื่องของการขยายจุดรับซื้อมันสำปะหลังเพิ่มถูกไหมคะทีนี้ปีนี้เนี่ยเหมือนกับว่ายังมีแว่วๆมาอยู่จากบางจังหวัดก็ยังต้องการให้มีการตั้งจุดรับซื้อเพิ่มอีกข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะ
ครับ ฮะขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่า ปัญหาเรื่องจุดรับจำนำเนี่ยเป็นปัญหาสืบเนื่องจาก โครงการปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเราเร่งรัดและต้องรีบดำเนินการเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับทางรัฐบาลก็เร่งดำเนินการอย่างเต็มที่นะครับ แต่เนื่องจากว่าการดำเนินการตรงนี้เนี่ยต้องได้รับความร่วมมือจาก ลานมันและก็โรงแป้งนะครับ
อืมค่ะ
ตรงนี้ปีที่แล้วเนี่ยผู้ประกอบการอาจจะยังไม่พร้อมนะครับเพราะเราเพิ่งกลับมารับจำนำกันใหม่นะครับช่วยเหลือพี่น้องในแนวทางนี้ตอนนี้ปีนี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราได้มีการเตรียมความพร้อมดีขึ้น
ค่ะ
นะครับเราโดยมี ร้านมันนะครับโรงแป้งนะครับที่เข้าร่วมโครงการกับเรานะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยมีประมาณ550รายในส่วนของลานมันปีนี้เป็น660ราย
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
เพิ่มอีก 100ที่
เพิ่มอีก100เลยนะฮะสำหรับโรงแป้งเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยมี52แห่ง52โรงปีนี้59โรง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเกือบทุกโรงเข้าหมดเลยนะครับและปีนี้ยังมีเอทานอลโรงเอทานอลนะครับเข้าร่วมโครงการกับเราอีก 7โรงนะครับแต่เปิดเป็นจุดรับจำนำเนี่ย4โรงนะครับแต่ว่าปีนี้อาจจะเป็นปีแรกนะฮะที่เรานำเอทานอลเข้ามาเพื่อที่จะสนับสนุนในเรื่องของมาตรการด้านพลังงานนะครับปีนี้ก็ได้รับความตอบรับจากผู้ประกอบการดีนะครับแล้วก็เกษตรกรเนี่ยในเรื่องของร้องเรียนก็มีน้อยมากนะครับมีก็เฉพาะในพื้นที่ที่ไกลๆมากๆแล้วเราอาจจะต้องมานั่งทบทวนกันดูว่า พื้นที่เหล่านั้นเนี่ยมีความเหมาะสมในการเพาะปลูกหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ นโยบายของพระท่านนายกนะครับได้มีการจัดทำโซนนิ่งนะครับตรงนี้ก็พี่น้องเกษตรกรก็จะได้รับคำแนะนำนะครับที่ดีที่จะให้เพาะปลูกอะไรแล้วได้ผลตอบแทนที่ คุ้มค่ากับการลงทุนมากขึ้นนะครับต่อไปก็อาจจะเป็นทางเลือกให้พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังในพื้นที่ที่อาจจะไม่เหมาะสมไปปลูกพืชอื่นที่เหมาะสมขึ้น
ค่ะ อ๋อ
ได้รับผลตอบแทนมากขึ้น
ค่ะ
นะครับตรงครับ
สำหรับเรื่องของลำไยเขียนมาจากเชียงใหม่ค่ะอยากจะให้ทางภาครัฐหาตลาดแล้วก็กำหนดราคาผลผลิตลำไยประจำปี 2556 เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรอย่างจริงจังอันนี้พอรับเรื่องไปแล้วหรือยังคะ
ก็เรื่องนี้มีความคืบหน้าแล้วก็คือไหนๆวันนี้มานะก็บอกความคืบหน้าไปเลยนะเราทำอะไรไปแล้วนะครับก็คือเรื่องนี้มันมีมาตรการอยู่
<laughs> ค่ะ ค่ะ
3-4 มาตรการนะคือเรื่องของผลักดันตลาดต่างประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วเรื่องภายในประเทศนี้เรื่องของการแปรรูปพวกนี้นะและการประชาสัมพันธ์นะการรณรงค์การบริโภคนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้จะมีอยู่ประมาณ 3-4 ประเด็นในมาตรการนะครับที่
ช่วยทั้งระบบ
ใช่ช่วยทั้งระบบเหมือนกันสิ่งหนึ่งที่เรากำลังเร่งรัดอีกอันหนึ่งก็คือว่าอินโดนีเซียซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่พอสมควรใน AE ในอาเซียน
มีคำถามมาบอกว่าส่งออกลำไยไปอินโดนีเซียตอนนี้ก็มีปัญหาการส่งออกนะคะ
ครับ คืออย่างนี้อินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศใหญ่นะแล้วก็จะกำหนดเงื่อนไขมาถ้าเราจำเราลองย้อนกลับไปนะเราจะเห็นเรื่องหอมแดงก็เหมือนกัน
ค่ะ
คือเงื่อนไขของอินโดนีเซียเขียนมา1 2 3 4 5เขียนแล้วทำให้มันปฏิบัติเหมือนกับเป็นบล็อกโดยอัตโนมัติแต่สิ่งที่เราทำก็คือหมายถึงว่า เราในฐานะที่เป็นราชการด้วยกันเราต้องขยันเข้าไปกดดันเขานะที่ผ่านมาเราก็ใช้วิธีกดดันนะ
อืม
ครึ่งปีเดี๋ยวขอพูดลำไยนิดต่อนิดนึงฮะว่าลำไยเนี่ยช่วงที่ผ่านมาครึ่งปีแรกให้เราประมาณ 25,000 ตัน ตอนถามว่าพอไหมถ้าถามว่าผลผลิตเราเป็นนอกฤดูช่วงครึ่งปีแรกเขาก็เล่นอย่างเงี้ยว่าให้เราครึ่งปีแรกซึ่งของเรายังไม่ค่อยมีอยู่แล้วแล้วก็ปล่อยให้เราออกนะครับแต่ช่วงขณะนี้กำลังบอกว่าผลผลิตเราไม่พอที่ออกแต่ขณะนี้ครึ่งปีหลังเนี่ยนะฮะขณะนี้เราได้มีการคุยกันแล้วแล้วท่านรัฐมนตรีเราเองได้ทำหนังสือกำชับไปถึงอินโดแล้วว่าเรื่องนี้เราขอเจรจานะขอให้เร่งเปิดเนาะนี้ขอโควต้าเลยเราเขียนเป็น
ค่ะ อา ค่ะ ตอนนี้กำลังจะล้น อา
100,000 ตันขอเปิดเลยนะ
ค่ะ
100,000 ตันครับตรงนี้ผมว่าต้องร่วมมือกันหลายๆฝ่ายนะ
แปลว่าจะเห็นความเคลื่อนไหวเรื่องนี้อย่างชัดเจนภายในเดือน2เดือนนี้ถูกไหมคะ
ครับครับ
ค่ะเพื่อให้ทันการกับสถานการณ์ลำไยล้นตลาดให้ได้
ก็ ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างน้อยก็ได้ความสบายใจนะคะที่ได้ฟังทั้งสองท่านซึ่งเป็นในระดับปฏิบัติแล้วก็ดูแล ใกล้ชิดเกี่ยวกับสินค้าเกษตรโดยตรงนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณวิทยากรทั้งสองท่านนะคะ ที่มาช่วยชี้แจงในรายละเอียด ซึ่งหลายคนอยากฟังในเรื่องเหล่านี้มากๆนะคะผอ.อิทธิพงศ์คุณากรบดินทร์ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตร และผอ.วัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมผู้อำนวยการกลุ่มงานพืชไร่ทั้งสองท่านสังกัดอยู่ในกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ขอบพระคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะคะ
ขอบคุณครับยินดีครับ
ค่ะและวิทยากรทั้งสองท่านพร้อมทั้งดิฉันสายสวรรค์แก่นยิ่งลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันเสาร์หน้า 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีกับรายการจดหมายประชาชนวันนี้สวัสดีค่ะ